โอเคครับผมคันนี้นะครับเป็น GPX Gentleman นะครับ คันนี้ สองร้อยซีซีนะครับ เป็นสีเทาครับลายใหม่นะครับ Gentleman ลายใหม่ครับ วิ่งมาแค่ สามพันกว่าโลนะครับ ปี สองสิบ นะครับผมจดวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเจ็ดนะครับผม จะเดือนแปดอยู่แล้วครับ ปี สองสิบ เนาะนะครับ ใหม่มากครับ สวยมากสภาพคันนี้นะครับผมจะดูดอกได้เลยฮะเนี่ยลึกเติบเลยนะครับ ลึกมากๆเลยนะครับผม โอเคดูสภาพเลยครับ ใหม่มากวันนี้นะครับ สวยเลยนะครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปให้ดูชัดๆนะนะครับผมเนี่ยฮะใหม่จริงนะครับผม เป็นตัวสีเทานะครับ คันนี้เป็นลายใหม่ละนะครับ โอเคดูเครื่องกันต่อ ใหม่มากนะครับนี้ใหม่มากดูท่อเทอร์นะครับ ยังเงาอยู่เลยนะครับผมลายใหม่นะครับ จะเขียนว่า Black Immortal ตรงนี้นะครับ ตรงตรงอกไก่ล่างนะครับโอเคข้างหน้าก็เหมือนเดิมเป็นโช้คหัวกลับนะครับผมดิสคู่นะครับเนี่ยเติมเติมยังอยู่นะครับผมยางก็เดิมๆครับ ยางจากโรงงานครับ เป็นยางเพเรลี่มานะครับผมกุญแจคันนี้มีสองดอกด้วยครับ สวยมาก สีนี้ก็ไม่ค่อยมีนะนะครับ ผมหายากครับสีนี้นะเนี่ยฮะเต็มเติมยังอยู่เลยนะครับ สีนี้นี่นานๆมีทีครับแล้วสภาพอย่างนี้นี่คือ รวมถึงสีนี้ด้วยนี่นานเลยฮะเราจะมีนะครับผมใครต้องการ Gentleman สีนี้นะครับ แนะนำเลยครับสภาพนี้ สวยครับนี่ฮะเครื่องสวยนะครับไล่มาให้ดูนะ ให้ดูบนถังมาตรงกระดูกของเขาสวยครับผม สวยเลยนะฮะเบาะนุ่มนะครับ นุ่มเลยโอเคโช้คครับ เป็น วาย เอส เอส นะครับผมโช้คหลังนะครับ มาดูสเตอร์กันบ้างครับ เห็นไหมเอ่ยเต็มนะครับ สวยนะวันนี้มีบางโครงบางโคลนนะครับผมรวมถึงกระจกนะครับผมมีครบนะครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวดูหน้าใหม่กัน กุญแจแท้สองดอกครับเป็นกุญแจเสาะร่องเนาะนะครับ นี่ฮะ สามพันแปดร้อยโลนะครับสามพันกว่าโลนั่นเอง นะครับผมยี่สิบเก้าเดือนเจ็ดนะครับ โอเคผมเดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องนะครับผม ก็สตาร์ทง่ายๆครับเครื่องสดแน่นเลยนะ เสียงก็เดิมๆนะครับผม Gentleman นะครับ นุ่มนะ คันนี้ สวยครับผมโอเคดูไฟหน้ากัน อ่า daytime ติดเต็มนะครับผม daytime ตรงนี้นะฮะ ติดเต็มนะครับผมดูไฟสูงต่ำ ติดนะครับ มีไฟฉุกเฉินนะครับไฟ hazard เนาะอยู่ตรงสวิตช์แฮนด์ด้านขวานะครับ ตรงนี้ นะครับขึ้นตรงเนี่ยไฟพามานะครับ ดูไฟท้ายครับ เนี่ยเราหนึ่งไฟเลี้ยวท้ายด้วยนะครับติดครบหมดนะครับอันนี้โอเคเดี๋ยวลอง เบิ้ลฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ แน่นครับแน่นมากครับคันนี้ นะครับผม โอเคสำหรับ Gentleman คันนี้นะครับปีสองศูนย์นะครับปลายเดือนเจ็ดแล้วนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ สามพัน กว่าโลนั่นเองนะครับ สภาพดีมากนะครับดีมากๆนะครับผมเป็นสีเทาลายใหม่นะครับผมใครสนใจติดต่อมาได้ครับสำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม โอเคครับ